เดี๋ยวเรากันใจให้ใสตามเสียงสูงพ่อนั่งสมาธิกันก่อนนะตั้งใจนั่งรับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะหลับตาเบาๆพอสบายสบาย หลับตาเบาๆพอสบายสบายอย่าไปบีบเปลือกตาอย่ากดลูกในตานะจ๊ะหลับตาคอดลูกพอสบายสบายแล้วก็ผ่อนคลายทุกส่วนงร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบายตั้งสบายตั้งผ่อนคลายตั้งสบายสบายนะจ๊ะแล้วก็ปรับท่านั่งให้ถูกส่วนขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะ าคนี้ให้เลือดลมในตัวของเราเดินได้สะดวกจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยนะจ๊ะแล้วก็ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งรวมใจไปหยุดนิ่งๆน,นุ่มๆ อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางท้องเรานะจ๊ะในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือโดยสมมุติว่าเราหยิบเส้นได้ขึ้นมาสองเส้นนำมาขึงให้ตึงจากสะดือทะลุปไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวาจะรูปไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่งให้เส้นด้นทั้งสองตัดการเบงการกระบาทจุดตัดจะเล็กเท่ากับปลายเข็มเนื้อจุดตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือเ,เรียกว่าศูนย์กลางคายฐานที่เจ็ดเป็นตำแหน่งที่สำคัญนะจ้าที่ เราต้องทําความรู้จักเอาไว้สําหรับผู้ที่มาใหม่ระว่านอกจาจจะเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่นของตัวเราแล้วเนี่ยยังเป็นต้นทางที่จะไปสู่อายตนานิพานที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ไม่มีเว้นเลยแม้แต่พระองค์เดียวนับประสงค์ใครพระองค์ไม่ท้วน เมื่อบรอารมีของท่านเต็มเปี่ยมแล้วเนี่ยท่านปล่อยวางทุกสิ่งทิ้งทุกอย่างแม้กระทั่งชีวิตแล้วแจงท่านก็จะมาหยุดนิ่งนุงนมๆอยู่ที่ตรงนี้นตรงศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดท่านก็นิ่งอย่างเดียว ทำใจหยุดใจนิ่งอย่างเดียวตั้งแต่เบื้องต้นเจนกระทั่งบรรลุอนุตลร,มมรสัมมาสัมปชิญานเป็นประสัมมาสัมธุเจ้าหยุดนิ่งอย่างเดียวไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้เมื่อบรรลุทำแล้วท่านั็มาถ่ายทอด ในภาษาวกทั้งหลายท่านก็สอนให้ภาษาวกทํทำตามอย่างที่พระองค์ท่านได้ทำก็คือทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งทำใจหยุดนิ่งอย่างเดียวในสุดพระษาวกทั้งหลายก็ได้บรรลุทำตามกำลังแห่งบรารมีของแต่ละท่าน บางท่านก็เป็นพระอระหันต์บางท่านก็เป็นพระอนาคามีบางท่านก็เป็นพระสกิสาคามีบางท่านก็เป็นพระสวสดาบันบางท่านก็เป็นข้อตรภูบุคคลเธอมีพระธรรมกายเป็นที่พึ่งติกแน่นอยู่ที่กลางกายอย่างน้อยก็บรรลุฌานสมาบัติเป็นต้นนะจ๊ะ เาืนใจหยุดนิ่งนี่จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากและเราจำเป็นจะต้องรู้จักศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดเอาไว้สำหรับผู้มาใหม่นะจ๊ะแต่ในแง่ของการปฏิบัติจริงๆเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปกงังวลกับการวางใจให้หยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดจนเกินไป ว่ามันจะตรองเป๊ะไหมถ้าเรากังวลจนเกินไปนี่มันก็จะทำให้เกิดอาการตึงขึ้นินกายและใจซึ่งก็ทำให้ใจไม่สง,งบไม่ละเอียดเพราะนั้นสำหรับผู้มาใหม่ปฏิบัติใหม่ก็แค่ทำความรู้จักเอาไว้ก่อนแล้วก็ คิดประมาณเอาละกันนะวาสสาวกลางกายฐานที่เจ็ดอยู่บริเวณกลางท้องของเราในระดับที่เรามั่นใจวันเหนือจากจะเดิอขึ้นมาสองนิ้วมือคิดอย่างนี้เพียงแค่นี้นะจ๊ะไม่ต้องกังวลเกินไปแล้วก็กำหนดเครื่องหมายที่หยุดใจของเรา กำหนดแลนด์มาร์คเครื่องหมายที่หยุดใจของเราวัดตรงบริเวณกลางท้องตรงนี้คือศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดในการกำหนดบริกรรมมาใมิตขึ้นมาในใจให้นึกถึงของใสๆใสๆจะทำให้ใจเราใสบริสุทธิ์ไปด้วย เป็นนึกถึงเพชรเพชรโลกที่จะลันในแล้วไม่มีตำหนิเลยโตขนาดไหนก็ได้ที่เรานึกไดงง่ายอย่างน้อยก็ะโตเท่ากับแก้วตาของเราเวลาเราส่องกระจกดวงตาของเราะจะแก้วตาเราโตขันาดก็บประมาณน,นั้น นึกเพื่อให้เป็นที่ยึดเกาะของใจของเราท่านั้นนะใจจะได้ไม่ซัดสายไปคิดเรื่องอื่นวัตถุประสมค์ก็มีเพียงแค่เนี้ยรรมนึกของใสใสใจก็จะบริสุทธิ์เองเลยเลยทั้งใสทั้งสว่างเห็นนึกถึงดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาเป็นต้นหรือดวงแก้ว ที่จะละในแล้วกลมรอบตัวเราชอบแบบไหนเราก็เอาแบบนั้นนึกอย่างไหนง่ายเราก็เอาอย่างงั้นไปกอดแต่ต้องสบายต่างนึกอย่างเบาๆนึกอย่างสบายๆแล้วก็ะจายเย็นๆอย่าไปนั่งหึดหัด ในยามที่เรานึกไม่ออกหรือนึกออกแต่ว่ามันไม่ค่อยชัดนึกได้แค่ไหนแล้วก็เอาแค่นั้นไปก่อนนึกได้แค่ลัวลางๆเหมือนของอยู่ในที่ส,สลัวๆเราก็เอาแค่นั้นไปก่อนแต่ต้องสบายๆความสบายของ กายและใจเนี่ยนจ๊ะสําคัญมากตลอดเส้นทางการนั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนาต้องพ่อนคลายต้องสบายสบายต้องใจใสๆใจใจเย็นๆน,นะจ๊ะหรือรว่าใครสดมนไหวระ เป็นประจำชอบนึกถึงพระพุทธรูปเป็นตัวแทนของพระสมมุติเจ้านึกได้ง่ายเราก็จะนึกเป็นภาพองค์พระก็ได้แต่ต้องสบายอย่างนี้นะจ๊ะจริตอัธยาศัยหรือความคุ้นเคยของแต่ละท่านไม่เหมือนกันดังนั้นใ,นใครชอบ แบบไหนก็เอาแบบนั้นนะจ๊ะแต่ต้องสบายต้องใจใสใสต้องใจเย็นเย็นนึกใครไม่ชอบนึกเป็นภาพอยากจะหยุดใจนิ่งใจใจอยู่ในบริเวณกลางท้องอย่างเดียวก็ได้ แต่ตั้งสาบายตัง้งผ่อนคลายตั้งใจใสๆใจเย็นๆน,นะจ๊ะแล้วก็ประคองใจก็ราให้หยุดนิ่งในบริกรรมภาวนาในใจเบาวๆว่าสัมมาอรหัง ัมมาอรังสัมมาอรังจะให้เสียงของคำภาวนาเนี่ยดังออกมาจากในกลางท้องของเราเหมือนมาจากแหล่งแห่งความบริสุทธิ์แหล่งแห่งอนุภาพอันไม่มีประมาลผ่านกลางท้องกลางกายของเรา อาการจิตกลั่นใจของเราให้ใสๆจนเห็นภาพบริกรรมอนิมิตได้ชัดเจนเช่นเห็นเป็นดวงแก้วใสๆแลอวเพชรใสๆได้ชัดเจนนะจ๊ะหรือเป็นองค์พระใสๆอย่างนี้ก็ได้นะจ๊ะ ทำใจให้มันชุ่มชุ่มนุ่มนุ่ม,มส,สบายนี่สำหรับผู้ที่มาใหม่นะจ๊ะจะภาวนาไปกี่ครั้งก็ได้จนกว่าเราไม่อยากจะภาวนาต่อไปถ้าเกิดความรู้สึกอย่างนี้เราก็ไม่ต้องภาวนาสัมมาหลังอีกต่อไปแต่ว่าเมื่อใดใจฟุ้ง ไปคิดเรื่องอื่นเราจึงย้อนกลับมาภาวนาสัมมาอรหังใหม่นะจ๊ะทำง่ายง่ายอย่างนี้สบายสบายส่วนพูดที่ปฏิบัติมานอนแต่ทำหยุดหยุดยัดยนยนันมีอารมณ์ก็ทำทีมีมีอารมณ์ก็ไปได้ทำอะไรต่างๆ อาการเวลาผ่านมาเขานึกอยากจะทำจริงจริงจริงจ,งจ,งจ,งจงบ้างเพื่อให้เขาถึงความสุขภายในถึงที่พึ่งที่ระลึกภายในก็ให้ทำอย่างเบาๆนะจ๊ะง่ายๆในทํานองเดียวกันหายใจให้มันสบายสบยไปสุดลมหายใจ ่ในกลางท้องตรวจตาดูซิว่าเราสบายทั้งร่างกายและจิตใจจริงไหมแล้วก็อย่าไปกงังวลเกี่ยวกับเรื่องการเห็นภาพจนเกินไปสำหรับผู้มาเก่าแล้วแต่ความเพียรทำหยุดหยุดจนยน่อนแล้วก็ไม่เคยรู้จักว่าใจหยุดนิ่งเป็นอย่างไรเนอะ ก็ให้เริ่มต้นอย่างเนี้ยง่ายง่ายสบายๆแตะใจไปเบาเๆที่ในบริเวณกลางท้องตำแหน่งที่เรามั่นใจกราคือศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดแตะไปเบาเๆเน่งเน่งนุมนุมให้ใจใสใส ใจเย็นเย็นจะประคองใจในกรรมภาวนาสัมมาหังไปด้วยก็ได้หรือจะไม่ภาวนาก็ไม่เป็นไรแต่ต้องสบายต้องผ่อนคลายใจเย็นเย็นเพราะน้ำเวลาที่เหลืออยู่นี้นะไอ้ลูกทุกคนนะจ๊ะฝึกหยุดฝึกนิ่งเอาไว้นะ อย่างถูกหลักวิจารณาใจใสใสใจเย็นเย็นดังที่ได้กล่าวไปแล้วนะจ๊ะจะนึกเป็นภาพก็ได้ไน้จะวางใจนิ่งจใเจเฉยก็ได้แต่ะใจไปอย่างสบายสบยใจเย็นเย็นเดี๋ยวก็ถึงจุดหมายเองเองจุดหมายปลายทางเอง ส่วนผู้ที่ได้ถึงดวงธรรมถึงองค์ปราแล้วก็ยิ่งง่ายแล้วก็ฝึกหยุดนิ่งให้มันนุ่มกว่าเดิมถ้าเขาถึงดวงธรรมแล้วถึงองค์ปราแล้ว,วก็ฝึกทำซ้ำๆๆในจุดเทิมให้คล่องยิ่งขึ้น เป็นร้อยครั้งพันครั้งหมื่นครั้งแสนกล้งกระทำังไปเรื่อยๆฝึกให้นิ่งในกลางดวงกลางองค์พระที่เราเห็นสำหรับผู้ที่ทำเป็นแล้วนะจ๊ะให้คล่องยิ่งกว่าเดิมแต่นิ่งเบาๆในกลางดวงใสๆ กลางองค์พระใสใสกลางแสงสว่างใสใสนิ่งนิ่งนุ่มนุ่มเบาเบาสบายสบายเรื่อยไปนะจ๊ะต่างคนต่างนั่งกันไปเย็บเยบยยบนะจ๊ะ ัพเพพุทธาปลปัตตาปเจกานันเะยังพลังอรหันตานันเะเทเทนรคับันทามิสัพโสเตธละธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนาอรุคาสุขิตาโหธาสหสัพเพหิยาติพิสัพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะ สัพสังขานุภาเวนะสัทาสโสธีะวันตุเตสาทู